สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ทำไมจึงไม่รู้อริยสัจธรรม นะครับทำอย่างไรจึงจะรู้อริยสัจธรรม สิ่งสำคัญคือทุกสรรพสิ่ง รูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย เป็นไปตามกฎไตรลักษณ์นะครับนั่นคือมีความไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวน นะมีความเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดาไม่มีความเป็นตัวตนที่แท้จริง นะไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรานะครับ แต่เราต้องเข้าใจว่าทุกอย่างในโลกไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกอย่างเกิดขึ้นย่อมเกิดมีมาแต่เหตุ มันกฎไตรลักษณ์นะครับที่บอกว่าความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดาเนี้ย นะครับมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นมาลอยๆเกิดขึ้นมาแบบแรนดอมเกิดขึ้นมาอย่างเขาเรียกว่าไม่มีที่มาที่ไปไม่มีเหตุไม่มีผลอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นความเข้าใจผิดหรือความไม่รู้นั่นเองนะครับ มนุษย์ทุกคนเนี่ยนะถ้าเกิดมาในยุคสมัยนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นปุถุชนเนี่ยเกิดมาพร้อมกับความไม่รู้ทั้งสิ้น แม้ในในสมัยนะก่อนที่จะมีพระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นมาในโลกนี้นะครับโลกนี้ก็ปราศจาก นะครับพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านะจะอุบัติเกิดขึ้นซ้อนกันไม่ได้ ก็แปลว่าตอนที่นะครับ มีประสูตินะครับของเจ้าชายสิทธัตถะ นะครับก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เนี่ย พระพุทธเจ้าก็คือปุถุชนเนี่ยแหละครับก็เกิดมาพร้อมกับความไม่รู้ นะครับเกิดมาพร้อมกับความมีอัตตาตัวตนนะความที่ไม่รู้นะครับว่าทางดับทุกข์เป็นยังไงอริยสัจธรรมเป็นอย่างไร นะเราต้องจับประเด็นให้ได้ก่อนนะครับ ว่าในครั้งสมัยที่ยังไม่มีพระพุทธเจ้าตรัสรู้ในโลกใบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแม้แต่พระโพธิสัตว์นะที่ลงมานะจากสวงสวรรค์ นะเพื่อจะมาตรัสรู้เนี่ย ก็ยังเป็นปุถุชนนะครับก็แปลว่าเป็นผู้ที่มีความไม่รู้อยู่เต็มเปี่ยม แต่สิ่งที่แตกต่างระหว่างพระโพธิสัตว์นะครับกับปุถุชนธรรมดาทั่วไปก็คือพระโพธิสัตว์จะมีบุญบารมีมาเต็มที่นะครับ ที่เรียกว่าบารมีสิบนะทศบารมีนะความดีทั้งหลายสิบประการที่มีมาอย่างยิ่งยวด ไม่ว่าจะเป็นทานบารมีนะครับศีลบารมีนะสัจจะบารมี อธิษฐานบารมี นะครับเนคขมมะบารมี นะแล้วก็ปัญญาบารมีอุเบกขาบารมีนะลองไปไล่ดูนะครับในพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์ถึงแม้จะเป็นปุถุชนนะมาพร้อมกับความไม่รู้แต่ก็มาพร้อมกับนะครับบารมียิ่ง ซึ่งคนธรรมดาไม่สามารถทำได้นะครับเพราะประกอบคุณงามความดีมาอย่างยิ่งยวดมาอย่างยาวนาน มันด้วยเหตุนี้นะครับนะพระบารมีนะของพระโพธิสัตว์นะจึงมาแสวงหานะอริยสัจธรรม มาแสวงหานะด้วยความเพียรด้วยวิริยะบารมีด้วยขันติบารมีด้วยปัญญาบารมีด้วยสัจจะบารมีด้วยอธิษฐานบารมี นะครับด้วยเมตตาบารมีนะครับด้วยศีลบารมี คือเรานับไปฮะ สิบประการเนี่ยเต็มที่ นั้นพระองค์จึงเป็นบุคคลที่เหนือนะกว่าปุถุชนธรรมดาทั่วไป และในที่สุดนะครับพระองค์ก็ตรัสรู้ก็คือการค้นพบ อริยสัจธรรมนั่นเอง ที่เราเรียกกันว่าอริยสัจสี่ พระองค์ทรงค้นพบนะครับทุกข์นะครับเหตุแห่งการเกิดทุกข์ก็คือสมุทัยนะครับทาง นะครับ ค้นพบความดับทุกข์นะครับก็คือนิโรธนิพพานและทางนะครับให้ถึงความดับของทุกข์ก็คืออริยมรรคมีองค์แปดประการ มันสิ่งที่พระพุทธเจ้านะครับได้ตรัสรู้อันนี้มาจากนะ เขาเรียกว่าพระบารมีอันยิ่งยวดของพระองค์ที่บำเพ็ญมายาวนาน นะครับแล้วก็ด้วยความที่นะทุกประการนี้บริบูรณ์แล้วในบารมีทั้งหลายนะเมื่อพระองค์ลงมาค้นคว้าค้นหา นะครับนะก็พบในที่สุด นะด้วยความเชื่อมั่นนั่นเองนะว่าทางนี้มีอยู่ นะอาจจะด้วยได้ฟังธรรมนะจากพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนะได้มีโอกาสฝึกฝนปฏิบัติมานะใน ในพุทธกาลนะในสมัยก่อนๆนะในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆทำให้สั่งสมนะพระบารมีมาอย่างเต็มที่ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นสาวกนะเราต้องดูแบบอย่างพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เกิดมากับความไม่รู้นะครับ ก็เกิดมาพร้อมกับอัตตาตัวตนนั่นแหละครับความยึดติดถือมั่น แต่ทำไมจึง ทำให้พระองค์เนี่ยสามารถตรัสรู้เองได้โดยพระองค์เองแน่นอนครับ สาวกทำไม่ได้นะสาวกต้องฟังคำจากพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ จึงจะสามารถรู้เห็นในอริยสัจธรรม ในอริยสัจสี่ได้ มันคำถามก็คือว่านะครับทำไมจึงไม่รู้อริยสัจธรรม อย่างสาวกทั้งหลายที่ฟังฟังเนี่ยทำไมจึงไม่รู้อริยสัจธรรม และทำอย่างไรจึงจะรู้อริยสัจธรรม ก็นั่นแหละครับ เราก็ต้องนึกถึงว่าพระพุทธเจ้าบำเพ็ญนะบารมีมาอย่างไร นะแต่ท่านเป็น พุทธบารมี นะบารมีที่มาตรัสรู้เองโดยชอบเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันสาวกก็ต้องมีบารมีก็ต้องมีความดีนะครับที่ต้องทำมา แต่ไม่จำเป็นต้องมากนะถึงขนาดพระโพธิสัตว์ บรรสาวกก็ต้องทำความดีนะครับไม่ว่าเป็นทานบารมีศีลบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมี นะครับเนกขัมมะบารมีนะขันติบารมีอุเบกขาบารมีปัญญาบารมีนะครับไม่ใช่ไม่ทำ เพราะสิ่งเหล่านี้นะครับ ถ้าไม่ได้ทำความดีมาให้มากพอนะจึงไม่สามารถรู้อริยสัจธรรมได้ ถึงแม้ว่าจะฟังคำพระพุทธเจ้าฟังแล้วฟังอีกนะครับแต่ไม่ลงมือฝึกฝนปฏิบัติ ไม่อยู่บนเส้นทางความดีนะไม่สั่งสมบารมีให้เต็ม นะให้เพียงพอ นะครับก็ไม่สามารถที่จะรู้อริยสัจธรรม แม้พระพุทธเจ้าจะสอนจะบอกจะกล่าวนะครับ ก็ทำอย่างไรครับจึงจะรู้อริยสัจธรรมได้ก็อันดับแรก ต้องดูแบบอย่างพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีมาอย่างยิ่งยวด เหมือนสาวกก็ต้องบำเพ็ญบารมีนะครับคือความดี มาให้มากเพียงพอนะครับเป็นสาวกบารมี นะครับจึงจะสามารถรู้อริยสัจธรรมได้ สิ่งสำคัญก็คือว่าทุกสรรพสิ่งในโลกเนี่ยไม่ว่าเป็นรูปธรรมนามธรรมนะครับ ล้วนเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ นะมีความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงแปรปรวน ไม่มีอะไรที่จะยึดติดถือมั่นไว้ได้นะครับเพราะมันไม่มีตัวตนที่แท้จริง ทุกอย่างเกิดขึ้นมีไปแต่เหตุนะเกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไป นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงอนัตตาความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ย ทุกคนก็เกิดมาพร้อมกับอัตตาก่อนปุถุชนนี่เกิดมาพร้อมกับอัตตา นะครับเหมือนกับเจ้าชายสิทธัตถะนะก่อนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะก็เกิดมาพร้อมกับอัตตาไม่ใช่ว่าเกิดมาก็รู้เป็นอนัตตาเลย แต่จากความเป็นอัตตาเนี่ยครับต้องค่อยๆขัดเกลานะครับอบรมสติปัญญานะหมายถึงว่าเอาสติปัญญาไปอบรมจิต ให้จิตรู้เห็นไปเรื่อยๆแต่แน่นอนครับเส้นทางกว่าจะไปรู้เห็นไปเรื่อยเนี่ยต้องอาศัยบารมี คือความดีความตั้งมั่น นะครับความเชื่อมั่น นะที่ผมเรียกแล้วว่าทานบารมีนะความเสียสละ นะครับศีลบารมี นะครับความดีในศีล นะครับสัจจะบารมีนะความตั้งใจ นะครับ อธิษฐานบารมีนะครับขันติบารมีนะมีความอดทนวิริยะบารมีมีความเพียร นะครับแล้วก็มีอุเบกขาบารมีนะวางเฉยได้วางกลางไว้ได้ และปัญญาบารมีนะครับก็คือความเฉลียวฉลาดนะในการมองในการเห็น ในการสังเกตนะในสิ่งที่ละเอียด เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าสิ่งเหล่านี้นะครับจะต้องทำขึ้นมานั่นคือบารมี และเมื่อมีมากขึ้นมากขึ้นจิตที่ละเอียด จิตที่ละเอียดก็จะไปรู้เห็นนะครับสิ่งทั้งหลายที่เกิดและก็ดับเพราะจิตมันเป็นตัวรู้ จิตมันรู้เพียงแต่ว่ามันรู้หยาบอยู่มันรู้เห็นเป็นทั้งกลุ่มทั้งก้อนมันไม่เห็นการเกิดและก็ดับ เพราะว่ามันเร็วมากเกิดที่ตาก็ดับที่ตาเกิดที่หูก็ดับที่หูเกิดที่จมูกก็ดับที่จมูกเกิดที่ลิ้นก็ดับที่ลิ้นเกิดที่กายก็ดับที่กายเกิดที่ความนึกคิดก็ดับที่ความนึกคิดแต่มันเกิดดับเร็วมากๆเพราะจิตที่ไม่ละเอียดเพียงพอจิตที่มีบารมีไม่มากเพียงพอก็ไม่สามารถรู้เห็นได้ ก็ไม่มีทางที่จะรู้นะครับในอริยสัจธรรมได้ นะครับนั้นทำอย่างไรจึงจะรู้อริยสัจธรรมครับ ก็คือต้องฝึกฝนตนเองขึ้นมานะครับทำบารมีให้เต็มทำจิตให้ละเอียด เมื่อรู้เองเห็นเองก็จะปล่อยวางเองนั่นเองนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าธรรมะสวัสดีครับ